คราวนี้พูดถึงลักษณะใครครับ คนที่ทิ้งละหมาด คนทิ้งละหมาดแปลว่าหนึ่งอาจจะไม่ละหมาด ฟังนะ คนที่ไม่ละหมาดเลยเนี่ยนะ ตกศาสนาตายในสภาพที่เป็น ผู้ปฏิเสธศรัทธา คนที่ทิ้งละหมาด เพราะความขี้เกียจไม่ละหมาดนะ ตกมุรตัด แต่คนบางคนเป็นยังไงละหมาดไม่ตรงเวลา ถึงเวลาละหมาดไม่ใส่ใจ ปล่อยปละละเลย เห็นไหมไม่ได้สนใจเรื่องเสื้อผ้าเรื่องเอาเราะห์เรื่องเวลาเรื่องรุกลเรื่องวาญิบเรื่องสุนันไม่เอาไม่เรียนรู้อ่านก็ไม่ถูก ไม่เอาเลย ละหมาดบ้างช้าบ้างไวบ้าง ถ้าทิ้งเลยเนี่ยถูกมุรตัด เห็นไหมแต่คนเหล่านี้อัลลอฮฺจะอาลาบอกเอาไว้ในกุรอานพี่น้อง อัลลอฮฺจะอาลากล่าวถึงชาวสวรรค์ เมื่อถึงวันกิยามะห์ชาวสวรรค์จะถามหาคนที่เคยรู้จักเฮ้ยคนคนนั้นไปไหนเนี่ย คนคนนั้นไปไหนเนี่ย เห็นไหมเราเคยรู้จักเขาเนี่ยเขาเคยอยู่ร่วมกันมองไปมองมาอ้าว ไปอยู่ในนรก ไปอยู่ในนรกมาซะละกะกุมฟีซะกอร และอยู่ในนรกขุมไหนอยู่ในขุมที่มีชื่อว่าซะกอรด้วย ใช่ไหมซึ่งก่อนหน้านี้เราวะฮะตุลลินบะชรอะลัยฮาติสอะตะอัชร อยู่ในนรกที่มีชื่อว่าซะกอรด้วยชาวสวรรค์จะถามบะกอลูทำไมมาซะละกะกุมฟีซะกอรอะไรที่ทำให้พวกเจ้าถูกลงโทษในไฟนรกอัสซะกอรนี้ในไฟนรกซะกอรนี้เขาบอกว่ากอลูลัมนะกุมินัลมุศลลีนก็ตอนเรามีชีวิตอยู่ในดุนยานะเราไม่ได้ละหมาดอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่เขาละหมาดกัน ไม่ได้ละหมาดอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่เขาละหมาดกัน แปลว่าละหมาดบ้าง ไม่ละหมาดบ้าง เห็นไหมไม่ใส่ใจละเลยปล่อยปละละเลยละทิ้ง วะลัมนะกุนุฏอิมุลมิสกีนและเราก็ไม่ให้อาหารแก่คนยากคนจน เห็นไหมคำว่าไม่ให้อาหารแปลว่ามีความสามารถ แล้วไม่ให้ หรือไม่ส่งเสริมที่จะให้อาหารหรือให้แต่ใช้การให้อาหารนั้นเป็นลักษณะของการ ทวงบุญคุณ เห็นไหมหรือให้โดยการหวังรางวัลตอบแทนหวังชื่อเสียงจากมนุษย์ไม่ได้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจว่ากุนนานุกัดดิบุบิยามิดดีนมินำซ้ำพวกเราปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนและการตัดสินในวันนี้ เห็นไหมเราสงสัยเราไม่เชื่อเราเคลือบแคลง เราปฏิเสธ ถ้าหากว่าปฏิเสธตรงๆเลยนะกาเฟรอยู่แล้วพี่น้อง ใช่ไหมแต่คนบางคนเนี่ยบอกว่าเชื่อแต่ไม่ทำให้เหมือนกับว่าเชื่อ เห็นไหมศาสนาก็ไม่เรียนความรู้ก็ไม่มี อีมานก็ไม่มีละหมาดก็ไม่เอาไม่เอาอะไรสักอย่างเลยแต่บอกว่าเชื่อวันกิยามะห์แล้วถามว่าคนแบบนี้เชื่อไหม นี่คือคนที่ปฏิเสธพี่น้องเพราะหากว่าเขาเชื่อเขาจะต้องลงมือกระทำฮัจจาอาจานันยะกีนจนกระทั่งว่าความตายได้มาถึงพวกเรา ใช่ไหมครับจนกระทั่งความตายมาถึงพวกเรานี่ใครนี่คือคนที่ทิ้งละหมาด คนที่10